ไม่ได้เลยมีแต่กบดานอยู่เดี๋ยวก็โดนวิบากครอบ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 หนืดเหนียวทรมานทรมาน
超越
ถ้าไม่ก็ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปเลยอย่างเงี้ยถ้าไม่เกี่ยวก็ยิ่งกว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลย
如果不的话，就超越如果不关超越，就是
ถ้าไม่เอาก็ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไปเลยไม่มีขอบเขต
关不要超越，
ล้างไปเรื่อยๆ
不要不要，不断不断
เพราะหลวงพ่อดึงขึ้นมาเยอะไง
因为
ใต้ดินบนดินใต้น้ำบนน้ำกับสิ่งท่านดึงมาเยอะโปรดท่านไฟบังคับเลย
因为下断就是
ฉะนั้นทุกคนก็ต้องเจิดจ้าทะลุทะลวงดีๆ
所以就是到，所以要把它
แต่ไม่งั้นไม่รอด
要不然不好快
ทะลุนิวรณ์สังสารวัฏไม่ได้ทะลุวิบากสังสารวัฏไม่ได้
容易发生众生
แค่นิ่งแค่เฉยนี่แค่กบดานใช้ไม่ได้มันบรรลุช่วยกันไม่ได้เลย
众生你光是在没办法帮助众生，
มันต้องโพร่งเลย
所以你得破，
โพร่งแบบไม่เอาโพร่งโพร่งแบบยิ่งกว่าโพร่งเลย
要破超越破，
ตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นไหมก็ยิ่งกว่าไหมเรื่อยๆเข้ามันกระจายออกเจ้าออก
超越当受
ไม่เอาก็ยิ่งกว่าไม่เอาไปเรื่อยๆ นี่
不要的话，就是
ต้นนะ
超越不要，就是不断的超越超越，
active มหากรุณานี่
不断的就是
มหากรุณา active นี่
大悲
เรื่อยๆเข้มๆหน่อย
不断的
พอรู้ว่ามันเยอะมันเข้ามาเยอะมันเหนืดเหนียวมันจะแช่ขึ้นก็
你知道多进来之后严重，
เข้มๆหน่อย
那你就犹豫一点，
ให้มันยิ่งกว่าตายเป็นตายหน่อย มันยิ่งกว่าตายเป็นตายไปเลย
超越
ให้มันยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไปนั่นแหละมันให้มันยิ่งกว่าตายไม่ตายไปอย่างเงี้ย
超越超越
ให้มันยิ่งกว่าเกิดดับไป
超越生命，
ให้มันยิ่งกว่าเอาไม่เอาแบบเข้มๆไปเลย
超越到
ให้มันยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้แบบเข้มๆไปเลยจะได้สมุจเฉท
这样子不断的
ตัดช่วยจบช่วย
帮助
สมุจเฉทช่วย
帮助
เด็ดขาดช่วย
不断的解决，
เรียกว่าตัดทะลุช่วยกันนั่นเอง
其实就是叫做帮助解脱，帮助断除生命。
ดังนั้นเวลาโปรดไปก็ทุกคนก็กลั่นกรองการโปรดของตัวเองนั่นแหละ
所以呢，就是引导，
มันล่อแร่หรือเปล่าถ้าล่อแร่ก็อัพขึ้นเองดิ
就是慢慢的是
แค่นี้อยู่ไหมถ้าแค่นี้ก็อัพขึ้นอีกแค่ไหนแค่ไหนก็อัพขึ้นอีก
超越
ยิ่งกว่าไปเรื่อยๆเนี่ยยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปยิ่งกว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวไป
超超越关不关如果
ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไปยิ่งกว่าตื่นไม่ตื่นไป ยิ่งกว่าเรื่อยๆยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเองเรื่อยๆอัพเรื่อยๆดูที่มันแค่ไหนอยู่ของตัวเองที่มันโปรดอยู่เนี่ย
超越话
ถ้ามันแค่ไหนก็อัพให้มันยิ่งกว่าแค่นั้นไปอีกมันจะได้
再超越超越
ไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆ
这样子
ดังนั้นอาชญาภาพเนี่ยมันจะมาจากการที่ขยันโปรด
就是
แล้วการกลั่นกรองก็จากที่ขยันโปรดอยู่นั่นแหละก็กลั่นกรองตอนที่โปรดนั่นแหละว่ามันประมาณไหนอยู่ของตัวเอง
是在从
กำลังมันประมาณไหนอยู่แค่ไหนอยู่หรือเปล่า
大
แล้วถ้ามันแค่ไหนอยู่จะยิ่งกว่าแค่นั้นได้ยังไง
现有
อัพเองนะ
那
อัพเอง
再继续再超越。
要是
มาดูตัวเองมันแค่ไหนอยู่หรือเปล่าถ้ามันแค่ไหนอยู่แล้วมันจะยิ่งกว่าแค่นั้นได้ยังไงก็อัพเอง
那么就
เห็นนะ เหลืออนนท์กับ ไก ให้มันมีความคล่องแคล่วในการโปรดให้มีประสบการณ์ ให้มีประสบการณ์ในการโปรด ในตัวของตัวเองนั้นก็ต้องหลายวันหน่อย ต่อเนื่องเลยระยะยาวเลยมันจะได้
要
ช่ำชอง ไม่ใช่2 วัน 3 วันติดตามกันมันพออยู่พอกินหรอก ต้องยาวๆอย่างนี้แหละ
2天3天
ต่อไปก็เป็นเดือนแล้วต่อไปก็มันก็เป็นปีเลยต่อไปมันก็ตลอดกาลไปเลย
的话，要
เนี่ยจะได้ช่ำชองได้คล่องแคล่ว ยิ่งกว่าตายไม่ตายไปเลย จะมีอยู่แค่ตายไม่ตาย มันยิ่งกว่าตายไม่ตายไป กลั่นกรองไปเรื่อยๆว่าตัวเองที่มันแค่นี้อยู่ของตัวเองเราจะยิ่งกว่ายังไง
这个
จะยิ่งกว่าแค่นี้ของตัวเองได้ยังไง
在心里面
up เองก็ up เองสิ up เอง
他要
อะไรอะไรก็ให้ไว้หมดแล้วนะ
对方
เครื่องไม้เครื่องมือนี่นั่น
工具啊
ก็ใช่
都给你
ประโยคนั้นประโยคนี้ก็
这句话那句话
ให้เอาไว้จัดการกับสังสารวัฏอยู่แล้วก็ใช้ดิ
给你了，他们
แต่ละประโยคก็ให้เอาไว้จัดการกับสังสารวัฏอยู่แล้วไว้เคลียร์ไว้คลายไว้คลายไว้เคลียร์อยู่แล้วก็เอาใช้ดิ
处理这个消散
ประโยคนั้นประโยคนี้เราลึกขึ้นมาเนี่ยมันก็เคลียร์ให้คลายให้เหมือนกัน
话话
อัพเองนะ
帮助消散帮助话。
จะให้นั่งปล่อยไปด้วยพูดไปด้วยมันเมื่อยเสียเวลาท่าน
然后你跟你讲，
ใจไหม
是浪费你的时间，
เพราะท่านงานหนักเพราะท่านดึงมาเยอะไง
对，他给
ท่านไม่ได้โปรดแบบชิวๆอ่ะ
起来去
ท่านไม่ได้โปรดแบบคุณหนูอ่ะสบายๆอ่ะนั่งนอนสบายๆโปรด
精神
ท่านโปรดแบบไฟบังคับ ไม่มีแรงท่านดึงขึ้นมาเลย
然后他是强制性的去
ลักษณะของการถอยจากไม่ของท่านเนี่ยมันดึงขึ้นมันเป็นพลังในการดึงช่วยด้วย
那个
แต่ที่ไม่มีแรงก็ตามมาตามมาดังนั้นวิบากก็จะเยอะหน่อยเพราะไม่มีแรง
念的话，
ตัวแช่มันเยอะเฉินจิ้นมันเยอะ เฉินจิ้นอ่ะเยอะมันแช่เยอะ
这个
แช่ดูแช่รู้แช่เห็นแช่อารมณ์เวทนาแช่อารมณ์สบายๆเยอะแช่อารมณ์ของมึนเมาแช่ยาเสพติดเนี่ยของเสพติดของมึนเมาแช่
接受决心上上
การพนันขันต่อแช่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสบันเทิงเริงรมแช่
娱乐性啊，
แช่ตัวแช่มันเยอะ ทำมาหาอยู่หากินหาเลี้ยงชีวิตแช่
啊，
มันมีแต่เรื่องแช่แช่หมดเลยมีแต่เรื่องเฉินจิ้น
是
ดังนั้นเวลามาละสังขารไปก็ลงสู่อบายภูมิแล้วทีนี้มันก็ออกจากตัวมันเองลำบากจิต
上
จิตมันมีแต่นิวรณ์ในตัวมันเองหนืดเหนียวหนืดเหนียวแช่ซึมทรงแช่ซึมทรงอยู่นั่นน่ะ
心
อันเนี้ยต้องอยู่ที่ผู้โปรดละ เพราะว่ามันโปรดตัวเองกันไม่ได้แล้วทีนี้ก็อยู่ที่ผู้โปรดละ นะอนุภาพนะอยู่ที่มหากรุณา กายซ้อนจิตกรรมซ้อนรูปซ้อนนาม ก็มุ่งหวังตั้งเอาทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกับเราเอาในสิ่งที่มันไม่เอาเอาในสิ่งที่อนัตตาเอาในสิ่งที่อนิจจัง ตัวเอาก็จะเป็นทุกขริยาไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ในตัวที่บำเพ็ญเอาทั้งหมดทั้งสิ้นนี่เขาเรียกว่ากำลังบำเพ็ญทุกขริยา ไม่ว่าจะทางโลกทางธรรมมันก็ทุกขริยาทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะหลงเองก็ตามทีหรือพาคนอื่นหลงก็ตามทีเอาโหสี
อาโหสิ
เอาโหสี
อาโหสิ
เอาโหสี
อาโหสิ
ไม่ไหม้ไปเรื่อยๆ ธรรมดาก็อย่าไปอยู่แค่ธรรมดาเนี่ยก็ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้เรื่อยๆ
อ๋อรถไฟขาไปใช่ไหม ไม่ว่าไปรับ
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปเรื่อยๆให้มันไม่มีขอบเขตไป
ปลายทาง เราโดยสารปลายทาง ปลายทางทุ่มหนึ่ง
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเรื่อยๆดำริเรื่อยๆให้มันไม่มีขอบเขตไร้ร่องรอยล้างไปเรื่อยๆ อย่าไปแค่ อย่าไปนิ่งแค่นิ่งอย่าไปเฉยแค่เฉย อย่าไปดับแค่ดับสิสิ่งที่ไม่มีขอบเขต จะไปแค่อะไรอีกแล้ว สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตเนี่ยมันเลยดับเลยไม่ดับไปแล้วเป็นมหากรุณาไปแล้วเรียกว่าว่างล้างสังสารวัฏนั่นเอง มหาสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏ
ไม่ค่อยมีละ น้อยลงละ
ตาม แต่จิตมันคลายตัวมันเองเมื่อไหร่ก็สิ่งแวดล้อมจิตก็คลายตามไปด้วย ถ้าจิตมันทรงจิตอยู่มันไม่คลายตัวมันเองมันก็ สิ่งแวดล้อมจิตมันก็ไม่คลายเหมือนกัน มันมีผลในจากตัวมันเอง อยากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเนี่ยแหละจิตก็จะคลายจากความเป็นจิตตัวเองเรื่องประธานที่มันเกาะกุมจิตเนี่ย มันจะคลายจากการเกาะกุมจิตตัวเอง สิ่งที่มันแวดล้อมจิตมันคลายตามไปด้วย ดี นั้นแต่ละประโยคนี่มันมีผลในการคลายช่วยหลุดช่วยทั้งตัวมันเองและสิ่งแวดล้อมพร้อมกันไปอยู่แล้ว ให้ใช้เรื่อยๆ มันไม่ได้มีผลอยู่แค่ตัวเองอย่างเดียวมันสิ่งแวดล้อมด้วย อยากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่ก็เหมือนกัน คลายช่วยหลุดช่วยทั้งตัวมันเองทั้งสิ่งแวดล้อมพร้อมกันไปในคราเดียวกันนั่นเลยเรียกว่าตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยไปในคราเดียวกันนั่นเลย ไม่ต้องมาแยกก่อนแยกหลังให้ยุ่ง พร้อมกันไปเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันมันก็คลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันไปไม่ต้องไปแยกในแยกนอกแยกก่อนแยกหลัง พร้อมกันไปเลย ยิ่งกว่าไม่ไม่ไหม้ไปด้วยกันอย่างนี้มันก็ทะลุทะลวงช่วยกันไปเลยทั้งนอกทั้งใน สี่อายตนะผัสสะ ตนเองและสรรพสิ่งทะลุทะลวงช่วยพร้อมกันไปเลย ยิ่งว่าไม่ไม่ไม่ไป ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน ไปยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันเลยเรียกว่าล้างไปเลย กลายเป็นดับล้างว่างล้างไปเลยทั้งตัวยึดตัวไม่ยึด กลายเป็นดับล้างว่างล้างไปเลยทั้งตัวเอาตัวไม่เอา ไม่เอามาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยทุกอย่าง ก็กลายเป็นดับล้างว่างล้างไปด้วยกันเลยทั้งตัวเอาตัวไม่เอา ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันเลยทุกสิ่งอย่าง มันก็เลยกลายเป็นดับล้างว่างล้างไปเลยทั้งยึดทั้งไม่ยึด กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างไปเลยทั้งยึดทั้งไม่ยึด ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เลยกลายเป็นว่างล้างไร้ร่องรอยล้างไปเลยทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว ล้างทั้งเกี่ยวล้างทั้งไม่เกี่ยว ไร้ร่องรอยล้างทั้งเกี่ยวล้างทั้งไม่เกี่ยว พอมันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวแล้วทีนี้มันก็ไม่เกี่ยวแล้วสงบไม่สงบ มันนอกเหนือทั้งสงบไม่สงบไปแล้ว ไอ้สงบไม่สงบนี่ยังเป็นตัณหา กบดานอยู่สงบก็ตัณหากบดานในความสงบไม่สงบก็ตัณหาฝักใฝ่ ตัณหาดิ้นรนตัณหาเสาะแสวง เรื่องของความไม่สงบ ไอ้สงบก็ตัณหากบดานอยู่ในความสงบนั่นแหละ ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันก็เรียบร้อยเลยมันก็ไม่เกี่ยวแล้วทั้งสงบไม่สงบ มันไม่ใช่อะไรในสงบอะไรในไม่สงบ สงบล้างดีๆนะ อย่ามัวแต่อริยะอย่ามัวแต่ปุถุชนอยู่ สังสารวัฏทั้งคู่นั่นแหละภูมิชั้นสูงภูมิชั้นกลางภูมิชั้นล่าง ก็สังสารวัฏเดียวกันนั่นแหละ อย่ามัวแต่ภูมิชั้นสูงอย่ามัวแต่ภูมิชั้นล่างอยู่ อย่ามัวแต่นิ่งไม่นิ่งอยู่อย่ามัวแต่ดับไม่ดับอย่ามัวแต่สงบไม่สงบ อย่ามัวแต่ติดหลุดอะไรอยู่ อย่ามัวแต่สังสารวัฏและนิพพานอยู่นะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ย มันไม่จัดว่าเป็นอะไรแล้วไม่จัดว่าเป็นสังสารวัฏด้วยไม่จัดว่าเป็นนิพพานด้วย เดี๋ยวไล่ล่องรอยล้างกันไปเลยแต่ก็สมมติบัญญัติเรียกว่านิพพาน จริงๆแล้วไม่เรียกมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้ว ตัวบำเพ็ญเอาทุกรูปแบบนี่มันเป็นการบำเพ็ญทุกกิริยาในตัวบำเพ็ญนั่นแหละ เอาได้ไงเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอา อนัตตาไปบำเพ็ญเอาได้ไงอนัตตา อนิจจังมาบำเพ็ญเอาอนิจจังได้ยัง
那边消光那个什么地方？消光
ไปเอาในสิ่งที่ไม่เอา
那边有个什么消光？
เอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอา
叫啥？消光嘛。
啊，对对，
ไอ้ตัวเอามันก็เลยกลายเป็นทุกกิริยาในตัวเอา
这边 Putian 的很多这样的地方。
ส่วนตัวปฏิบัติตัวบำเพ็ญก็เลยกลายเป็นทุกกิริยาในตัวปฏิบัติ
因为我们铁路就会很多，到了会很快就结束。
ไม่สิ
他们上次也
แม้ไม่มันก็ไม่เกี่ยวกับไม่
是那个在寺庙里面再
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ในไม่
讲一讲就。